เรียนท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ฝากดูแลทหารนะคะ ชั้นผู้น้อยนะคะ อย่าให้ใครรังแกได้ แล้วก็ฝากตรวจสอบผ้าดิจิตอลด้วยนะคะ เนื่องจากว่า ขณะที่ทำหน้าที่อยู่ก็จะมีเสียง จากลายดิจิตอลนะคะ แล้วก็ภาพก็ปรากฏชัดนะคะ มีการใช้ผ้าลายดิจิตอลสั่งงานนะคะ ให้ ทหารคลั่ง ทำร้ายกัน แล้วก็มีลายที่โกงกินกันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองนะคะ กัดกินกันชกตีกัน สั่งยิงกันนะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ทหารไม่รู้เรื่องกับต้องเป็นแพะนะคะ ก็ฝากท่านประยุทธ์ตรวจสอบด้วยนะคะ เพราะลายนี้เบื้องบนบอกมา ขอบคุณนะคะที่ท่านเมตตาแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชม ขอให้ปลอดภัยทุกชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ
ปืน โกงกินกัดกันกินปืน โกงกินชนกัน ทะเลาะกัน เป็นแผนของเขาอะ แผนเหมือนแผนยึดประเทศเลย เขาเรียกว่าแผนครอบจักรวาลเห็นปะขย้ำ กัดกิน ตัวเล็กก็กินตัวใหญ่ก็กิน อันนี้ก็เหมือนจระเข้เลย อันนี้ลายเก่า นี่ลายเก่า นี่ลายใหม่ มันมีเสียงสั่งฆ่าออกมาตลอด